คุ้มราคาอยู่นะ
ตอนนี้ผมเอาไว้นี่อันนี้ให้เอาติดด้านหลังมัน
ก็คือดามใส่เป็นสี่เหลี่ยม
ดามตรงนี้มันจะอันนี้มันไม่หักอยู่แล้วครับมันจะดามเสียบ
ดามแบบนี้ไป
ดามแบบนี้ไปจะติดกาวสองหน้าแต่ว่าถ้าเกิดมีโครงถ้ามีโครงรับก็ไม่ต้องดามถ้ามีโครงรับตรงเนี้ย
กลาง
เหมือนกับว่ามีตั้งเสาอย่างเงี้ยครับถ้าเรามีโครงรับสองข้างอยู่
ก็ดามไปตรงกลางไว้
ก็ตรงนี้มันก็ดามในตรงกลางไว้ก็ได้แต่นี้ผมไม่แน่ใจว่าโครงมันเป็นไงถ้าเกิดโครงไปแล้วเดี๋ยวมันจะไปชนกับเสา เราก็เลยไม่ได้อันนั้นไว้ ไม่ได้ดามข้างหลังให้ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเอาไปอันนี้เอาไปใช้กาวสองหน้าติดไว้เลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำโครงมันช่วยอะไรแต่แนะนำว่ามีโครงเพราะมันจะเบากว่าเดิม ที่ก็คือ
เข้า
จะทางได้
เนี่ย เดี๋ยว
ถ้าทางนี้ได้
ความลง
ความลง
ใช่ครับ
งอนะ
ไม่ครับต้องคว่ำลงไงต้องหักออกนี่ก่อนจะได้กว้าง
อ๋อ
แล้วก็งอ
ได้ไหม
โอเคได้เนาะ
ได้นะครับ เดี๋ยวให้อันนี้ด้วย ทีนี้เราใช้กาวสองหน้าแปะไว้เลย ดามสองฝั่งแล้วฝั่งนี้มันจะเป็นกาวนะครับ
โอเคได้แล้วครับทุกคน สวยมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมปังๆเดี๋ยวไปเจอกันที่โน่นเดี๋ยวทุกคนกันนะครับแบบ